อยู่ที่นานาเดียฟาร์มนะครับวันนี้นะครับผมจะพามารู้จักนะครับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของกวางนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจ้าต้นๆนะครับของประเทศไทยแล้วมีอยู่สิ่งหนึ่งสินค้านะครับที่เป็นเจ้าเดียวในโลกนะครับฟังไม่ผิดนะครับที่เป็นเจ้าเดียวในโลกนะครับเดี๋ยวเขาจะมารับผมไปชมนะครับว่าธุรกิจของเขาอยู่ที่ไหนมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาน่าจะมาแล้วอ่ะมาแล้วครับผม
อ้าวสวัสดีพี่เอ
สวัสดีครับ
ไปไปไปเดี๋ยวพาชม
มาไปไปคันนี้เลยนะ
ไปเลย
คันนี้เลยนะ
ไปเลยเดี๋ยวเราจะไปชมฟาร์มกัน
โอเค ที่นี่ที่ไหนครับอานม
อันนี้เหรออันนี้ถ้าชื่อหลักๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยเรียกว่าชุมชนกวางไทย
ชุมชนกวางไทย
อยู่ที่เขาใหญ่ปากช่องเนี่ย
โอเค
แล้วก็บริหารงานในเรื่องการเลี้ยงกวางโดยนานาเดียฟาร์ม เราตอนนี้เรามาทำที่นี่เนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าเราจะเริ่มให้มีคนมารู้จักสถานที่บรรยากาศในการเลี้ยงกวางที่เราจัดทำขึ้นมา
แต่บอกเลยนะบรรยากาศดีมาก
ใช่ใช่
บรรยากาศดีมากนะฮะ
ใช่เราทำตรงเนี้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจะเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบฝากเลี้ยงกวาง
ได้ ระบบฝากเลี้ยงกวางนะครับ
ซื้อกวางแล้วไม่ต้องไปเลี้ยงเอง
อ๋อคือลงทุนซื้อกวางและที่นี่เลี้ยงให้
แล้ว ใช่ ใช่แล้วมีรายได้รายปีด้วยและแถมนะได้มาพักผ่อนเนี่ยได้มาพักผ่อนเนี่ยที่เนี่ย
โอ้ อ๋อ
ได้มาพักผ่อนเนี่ยบรรยากาศเห็นไหม
ครับ
อันเนี้ยเราทำเป็นฟาร์มสเตย์
ฟาร์มสเตย์
เนี่ยจะตั้งแคมป์ทำอะไรได้หมดเลย
โอ้ได้หมดเลย
นะครับ สำหรับสมาชิกที่มาซื้อกวางกับเราแล้ว
ครับ
เลี้ยงไว้ที่ระบบฝากเลี้ยงกับเราที่นี่
น่าสนใจนะน่าสนใจ
เดี๋ยวจะพาไปดู
พาไปดู
คอกกวาง
คอกกวางตัวเป็นๆเลย
ใช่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 
โอเค ชื่อที่นี่ชื่อนานาเดียฟาร์ม
ชุม ใช่
นะครับ
ชุมชนกวางไทย
ชุมชนกวางไทยโอ้
ใช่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 
ดูบรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่เราจะเข้าไปข้างในเลยเหรอ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกวางกันข้างในเลย
อ๋อโอเค แต่กวางอยู่ข้างนอกก็มี
เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ชิดหน่อย
ไปโอเค